ด้วยความที่ภาษามือไทยต่างจากภาษาไทยขนาดนี้ไวยากรณ์ก็ไม่เหมือนกัน การสร้างประโยคก็ต่างกันทำให้การเรียนภาษาไทยของคนหูหนวกเป็นเรื่องที่ยากมาก หลายคนอาจจะนึกไปว่าถ้าเกิดว่าเขามองเห็น ก็น่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องการเรียนภาษาไทย เพราะว่าถ้ามองเห็นก็เท่ากับต้องอ่านได้ดิ แต่ว่าการเข้าใจภาษาเขียนมีองค์ประกอบมากกว่านั้นมาก ตัวอักษรภาษาไทยไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะหรือสระ เป็นสัญลักษณ์ที่เอาไว้แทนเสียง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนหูหนวกไม่มีทางรับรู้ได้เลย โดยเฉพาะคนที่หูหนวกรุนแรงตั้งแต่กำเนิด การเรียนของคนหูหนวกจึงอยู่ในโลกของภาพ เป็นการมองเห็นมากกว่า แต่ว่าเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าคนหูหนวกเรียนภาษาไทยไม่ได้เลยนะ โรงเรียนคนหูหนวกจำเป็นต้องสอนภาษาไทย เนื่องจากภาษาไทยยังไงก็จำเป็นมากๆในการใช้ชีวิตประจำวัน ยังไงก็ตามด้วยข้อจำกัดและความแตกต่างระหว่างภาษามือกับภาษาไทยทำให้เวลาคนหูหนวกเขียนหรือว่าพิมพ์ภาษาไทยการวางคำในประโยคอาจจะสลับกัน เช่น ฉันไปโรงเรียน ก็อาจจะกลายเป็นโรงเรียนไป เรื่องนี้ก็คล้ายๆกับที่คนไทยบางคนตอนพูดอังกฤษอาจจะวางลำดับประโยคผิด เนื่องจากคุ้นชินกับการวางประโยคของภาษาไทย แล้วก็จะสังเกตว่าไม่มีประธานในประโยคด้วย เนี่ยเป็นเพราะว่าในภาษามือการแทนตัวเองมันอยู่ในท่าทางอยู่แล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่ยากมากสำหรับคนหูหนวกตอนเรียนภาษาไทยคือคำสร้อย เช่นคำว่าฟากฟ้า คำว่าฟ้าสำหรับคนหูหนวกก็ปกติ เพราะว่ามีภาพที่แทนได้อยู่แล้ว แต่ว่าคำว่าฟากที่เป็นคำสร้อยมันจะ make sense ก็ต่อเมื่อคุณได้ยินเสียงเท่านั้น มันไม่มีความหมายในตัวมันเอง แล้วก็ไม่สามารถแทนด้วยภาพได้ด้วย